ตุลายถา ปัคคะอิตา สมทันดา สุธาริตา สัพพานิ อภิสัมโพนโต สราชวสติงวเส บุคคลพึงตั้งใจทำการทุกอย่าง ให้เสมอต้นเสมอปลาย เหมือนตราชู ที่บุคคลประคองให้มีคันเสมอ เที่ยงตรงดี บุคคลนั้น พึงเข้ารับราชการได้ กุตกนิกายชาดก ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้าวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 2567 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 9 พุทธภาษิตเบื้องต้นนั้น <coughs> ได้กล่าวถึงเรื่องของ คนที่มีความ เสมอต้นเสมอปลาย ท่านได้เปรียบเทียบว่าควรจะวางจิต ให้ปกติดีซื่อตรง เหมือนตราชูคำว่าตราชูก็คือตาชั่ง <laughs> ความยุติธรรม เนี่ยอย่างสัญลักษณ์ของกระทรวงยุติธรรม ก็ มี <coughs> ตาชั่ง นะ หรือว่า ระบบรัฐธรรมนูญ ระบบการปกครองบางอย่างก็มีสัญลักษณ์คือตราชั่ง เป็นมาตรฐาน หลายประเทศก็ใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกัน หมายความว่าคนที่มี ความซื่อตรงซื่อสัตย์ ควร รับราชการได้ เพราะว่างานราชการนั้น มีความแตกต่างจากงานเอกชนทั่วไป ด้วยว่างานราชการนั้นหรือว่างานหลวง เป็นงานที่มีความเกี่ยวข้องกับคนโดยมาก เพราะฉะนั้น คนโดยมากจึงต้องการ ความบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ถ้าพูดถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมนี่ บางครั้ง เราจะดูกันเพียง ภายนอกไม่ได้ ยิ่งโลกทุกวันนี้ มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน หลายอย่างหลายประการ อย่างเช่นเรื่องของการเมืองไม่ว่าประเทศไหน จะมี ความ ซับซ้อนซ่อนเงื่อน หรืออย่าง วงการทหาร เขาจะมีคำพูดว่าลับลวงพราง อะไรต่างๆมากมาย ยุคของเรา ปัจจุบันนี้ 2024 หรือพ.ศ. 2567 เราจะได้ยินก่อนหน้านี้มาสักพักใหญ่แล้วว่าการดีล <laughs> คือการตกลงกัน ดีลลับบ้าง ดีลเปิดเผยบ้าง แต่โดยมากจะดีลลับ ว่าเอากันอย่างไร หรือบางอย่างก็ต้องเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย หรือกฎของ หลักธรรม อย่างเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญนี่อ่านคำวินิจฉัย ในคดียื่นถอดถอน นายเศรษฐาทวีสินหรือว่า นายกเศรษฐา ให้พ้นจากตำแหน่ง ก็มติ ศาล 5-4 ทำให้ ท่านนายกเศรษฐา พ้นจากตำแหน่ง วันก่อนเห็นท่านออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าจริงๆก็มีความรู้สึก เสียใจอยู่เหมือนกัน ที่ว่าต้อง พ้นจากตำแหน่งโดยที่โดน <coughs> กล่าวหาว่าไม่มีจริยธรรม ตัวท่านเองก็บอกว่าทำงานด้วยความเป็นธรรมมาตลอด แต่ก็ยังว่าท่านผู้ฟังเรื่องของการเมืองนะ ไม่เข้าใครออกใคร และก็มีความ เปลี่ยนแปลงกันอยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ บางครั้งเราก็ ติดตามการเมืองพอใจบ้างไม่พอใจบ้างถือฝักถือฝ่าย แต่สำคัญก็ต้องถือธรรมเป็นใหญ่ อัตตาธิปไตยนี่ เอาตัวเองเป็นใหญ่ โลกาธิปไตยนี่เอาโลกเป็นใหญ่ อย่างที่เคยกล่าวแล้วว่าบางครั้งโลกเป็นใหญ่ พวกมากอาจจะลากไปก็ได้ หรือถ้าอัตตาธิปไตยเอาตนเป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอันตรายน่ากลัว ถ้าปฏิบัติการในทางที่ดี ก็ดีไป เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า ปฏิบัติการนี้มันมีประโยชน์หรือบ้างอยู่บ้างเหมือนกัน <coughs> แม้ว่ามันจะมีโทษมากกว่าแต่ว่าประโยชน์ของปฏิบัติการก็มีเช่น พ่อแม่ หรือว่าคุณครู ปกครองลูกปกครองลูกศิษย์ ก็บางครั้งต้องใช้ การลงโทษลงทัณฑ์หรือว่าใช้ความรุนแรง เพื่อให้ลูกศิษย์หรือว่าลูกอยู่ในร่องในรอย นั่นเรียกว่าเผด็จการหรือว่าการเมืองการปกครอง บางครั้งประชาชนมีความขัดแย้งแตกแยก ก็ต้องใช้ เผด็จการโดยธรรม สำคัญก็โดยธรรมนะถ้าไม่โดยธรรมแล้วก็มีปัญหา เนี่ย ทีนี้ประเทศไทยเราก็มา ถึงช่วง การเปลี่ยนอีกแล้ว ให้มองว่าเป็นเรื่องปกติท่านผู้ฟัง อย่าไป คิดมาก <laughs> ให้มองการเมืองเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่างไรก็ตามมันก็เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนเรา เนี่ยธรรมะก็มีโอกาสในการนำไปใช้ ทั้ง ท่านผู้ฟังที่อยู่ในวงการการเมืองหรือว่าภาคประชาชนทั่วไปยังไงเราก็เป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ต้องเกี่ยวข้อง นะ หลายคนนี่ไม่ได้สงสารนายกนะอาตมาว่า <laughs> แต่ว่าน่าจะเสียใจที่ว่า โครงการ เงินดิจิทัล 10,000 บาท ไม่ทราบว่า จะเงียบหายไปหรือไม่ แต่ว่า อดีตนายกเศรษฐาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยว ให้ นายกท่านต่อไปท่านที่31จะไปเป็นผู้ดำเนินการต่อ <laughs> แต่จะลากยาวไปกี่เดือนกี่ปีนั้นไม่ทราบ <laughs> นะอันนั้นก็ เป็นธรรมดาของโลกเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นแผนหรือไม่คนที่ไม่ ขออภัยนะเป็นแผนของรัฐบาลหรือเปล่าที่ว่า ไม่ต้องการให้ กู้เงินหรือว่า ต้องสุ่มเสี่ยงในการเป็นหนี้ประเทศ หรือว่าการที่ ถอดนายก โหวตนายก ให้ออกเนี่ย เป็นไปตาม กฎของ รัฐสภา หรือว่า วิธีการที่ถูกต้องแล้วอันนั้นก็เรื่องของ การเมือง นะ ทีนี้จะกล่าวถึงเรื่องของจริยธรรม ธรรมะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของจริยธรรม จริยธรรมคือความประพฤติที่ดี จริยธรรมเนี่ย ทีนี้ถ้ามีใครมากล่าวหา เราหรือกล่าวหา บริษัทพวกพ้องของเรา กลุ่มของเรา ว่าไม่มีจริยธรรม ก็แสดงว่าเป็นการ ดูหมิ่นเหยียดหยามกัน เหมือนประเทศเขาเช่นกัน ประเทศใดไร้จริยธรรมไม่มีอารยธรรม อารยะแปลว่าเจริญ ไม่มีธรรมเจริญไม่มีความประพฤติที่ดี ก็เท่ากับว่า ลบหลู่ดูหมิ่นกันเพราะ มนุษย์เรานี่ผู้มีจริยธรรม เป็นหลักพื้นฐาน แสดงว่าเป็นคนดีถ้าขาดจริยธรรมก็คือ เป็นคนไม่ดี นะ ในกฎหมายก็จึงบัญญัติเอาไว้ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา167วรรค 1หรือว่า <coughs> การบังคับ ให้ปฏิบัติตามหน้าที่ ที่ นายกรัฐมนตรี ก็ต้องปฏิบัติตามนี้ นะ ทีนี้ <coughs> จริยธรรมที่มนุษย์ควรมีนี่ ก็คือการ รู้จักทำหน้าที่ เป็นไปด้วยธรรมะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าโลกนั้น มีเครื่องล่อ <laughs> เครื่องล่อรางวัลสินจ้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือว่า ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ไอ้ตัวนี้แหละเป็นเครื่องล่อ อาจจะทำให้ คน เมื่อก่อนเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมแต่พอเจอเครื่องล่อเข้าไป เป็น กามคุณของโลกมายั่วยวนก็อาจจะ หลงผิด แต่มันไม่ได้เป็นเฉพาะยุคของเรา ในอดีตเป็นมาแล้ว ปัจจุบันนี้ยัง วุ่นวายกันอยู่ในอนาคตก็จะเป็นเช่นนี้อีก ถ้าท่านผู้ฟังนึกได้มี การละเล่นในสมัยเด็กๆที่เราเป็นเด็กๆหรือปัจจุบันเขาก็ยังเล่นอยู่ เวลาเขาเล่นเก้าอี้ดนตรี หรือว่า ภาคใต้บ้านเราหรือภาคกลางเขามีใช่ไหมมอญซ่อนผ้าอะไรพวกนั้นวิ่งล้อมแต่เก้าอี้ดนตรีเนี่ยชัดๆก็บอกว่าตำแหน่งนี้แย่งชิงเก้าอี้กัน <laughs> วิธีการเล่นก็คือ มีผู้เล่นมานั่งล้อมนะเป็นวงกลม แล้วก็มี เก้าอี้อยู่ หนึ่งตัว จากนั้นเนี่ย เขาก็จะ <coughs> เปิดเพลงใช่ไหม เปิดเพลง แล้วผู้เล่นก็จะเดินไปรอบวง พร้อม <coughs> เต้นเป็นจังหวะหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ พอเพลงหยุด ผู้ที่ร่วมเล่นก็ต้องนั่งลงบนเก้าอี้ คนใดไม่มีที่นั่งนี่ต้องออกไปจากการเล่น แต่ตอนแรกนี่ เก้าอี้มันอาจจะหลายตัวใช่ไหม ก็ดึงออกไปทีละตัวทีละตัวหรือว่าบางครั้งดึงออกไปทีละ 2-3 ตัว เล่นไปเรื่อยๆจนเหลือเก้าอี้ตัวหนึ่งตัวเดียวตัวสุดท้าย คนที่ได้นั่ง ก่อนคนสุดท้าย จะเป็นผู้ชนะ นี่ เกมแย่งชิงเก้าอี้ <laughs> แล้วในทางโลกก็เหมือนกัน มีการแย่งชิงเก้าอี้ตำแหน่งกัน นะ จะได้มาโดยชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้ตำแหน่งตรงนี้มันมีความ น่าปรารถนาภาษาพระท่านเรียกว่าอิทธารมณ์ อารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าพอใจเพราะมันมี ไอ้สิ่งของที่เป็นตอบแทนเครื่องล่อนี่แหละ ต่างๆมากมายทำให้เราอยากได้ ยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งอยากได้เก้าอี้ เนี่ยมันมีมานานแล้ว <laughs> เอาทีนี้จะกล่าวถึงเรื่องจริยธรรมถ้าพูดถึงจริยธรรมนี่ต้องพูดถึงทั่วโลก ทั่วโลกก็คือสากล จริยธรรมสากลก็คือการที่คนคนนั้นเป็นคนดีแล้วก็มีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นในสังคม ให้ ชีวิตดำเนินไปด้วยกันอย่างถูกต้องชอบธรรม ไม่ว่าจะเป็น แนวคิด คำพูดหรือการกระทำนี่ เป็นไปโดยความไม่ขัดแย้ง จึงจำเป็นที่จะต้องมี การเรียนการสอนการปลูกฝังอบรมตั้งแต่ยุวชนในโรงเรียน จนถึง วัยทำงาน เนี่ย ทุกคนต้องศึกษาเรียนรู้ แล้วจะได้มีวิธีการ ปฏิบัติ ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน จะได้ไม่เรียกว่าไม่ลักลั่น มีความกลมกลืนแล้วก็กลมเกลียวกัน มีความบริบูรณ์สมบูรณ์ในการทำหน้าที่ ในต่างประเทศนี่เขาก็ส่งเสริมเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมมานานแล้ว ในสมัยนั้นมี นักคิดผู้รู้ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นนิวอี้ ก็ได้ เสนอในเรื่องของวิชาจิตวิทยา จิตวิทยาในการ ทำจิตใจของคนให้ มีคุณธรรมจริยธรรม โดยการ <coughs> ผูกความคิด ของบุคคล ปัจเจกบุคคลนี่เข้ากับสังคม เรียกว่า ให้มีแนวคิดนี่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องที่ดีนะ ทีนี้ในแต่ละประเทศทั่วโลกนี่ วิถีชีวิตหรือว่าวัฒนธรรมบางอย่างมันอาจจะมีความแตกต่างกัน ทีนี้แหละ การที่วางระบบระเบียบรูปแบบที่ถูกต้องอย่างนี้ ทำให้คน อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก มีความ เป็นมนุษย์สังคมแต่ว่าต้องมีบทบัญญัติ ให้เป็นไปด้วยกัน ทีนี้สังคมก็จะ มีก็เรียกว่าอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของแต่ละถิ่นนั้นอย่างชัดเจน นะ แต่ว่าชัดเจนนี่คือชัดเจนในทางที่ดีนะ แม้ว่าใน โลก ทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่า บางประเทศ บางส่วนของโลก อาจจะมีความแปลกแยกอยู่บ้างแต่ก็ส่วนน้อย นะ ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่ามนุษย์ทั่วโลกมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน ในทางที่ดีเช่น การแข่งขันกีฬาซีเกมก็ดีโอลิมปิกก็ดี ฟุตบอลยูโรฟุตบอลโลกก็ดี ต่างๆมากมาย หรือว่าการท่องเที่ยว ชาวตะวันตกเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากมายเรียนรู้วัฒนธรรม เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นี่เป็นการเรียนรู้เรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมทั้งนั้น แล้วก็หล่อหลอมให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้ เรียกว่า รู้จักปรับเปลี่ยน อะไรของเราที่มันแตกต่างจาก มนุษยชาติอื่นๆก็จะเรียนรู้ว่า ทำไมเขาจึงคิดเขาจึงทำอย่างนั้น นี่ก็ต้องอาศัยหลักธรรมเป็นแกน ไม่ว่าบางประเทศจะนับถือศาสนาต่างกัน แต่ความมุ่งหมายของศาสนาอย่างที่ท่านผู้ฟังเข้าใจคือ ต้องการให้คนทุกคนเป็นคนดี นั่นที่เหมือนกัน จึง มีบทบัญญัติกฎหมายก็ต้องอาศัยบท ของ ธรรมะเข้ามาประกอบ หาความถูกหาความผิดเป็นกฎเกณฑ์กติกาขึ้นมา เนี่ย มนุษย์นี่เรียนรู้จากความผิดพลาด ในอดีต และเอาความผิดพลาดนั้นมา ตั้ง เป็นหลักจริยธรรม ท่านผู้ฟังจะพบว่า จริยธรรมในสังคมที่เราเห็นหลายๆอย่าง แต่ก่อนนั้นมันมีความผิดพลาดหรือว่าบทเรียน ที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้เราได้รับ ความ ทุกข์หรือความเจ็บปวด แล้วก็หาวิธีการว่าทำอย่างไรจะไม่เกิด ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในทางที่ผิด เนี่ย จริยธรรมเหล่านี้ทำให้มนุษย์มีการพัฒนาในทางที่ดี เอาเมื่อตอนต้นที่บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> มนุษย์ที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ว่าจะ ระดับเล็กๆหรือระดับใหญ่ประเทศก็ตาม สิ่งที่ทำให้มนุษย์ขาดจริยธรรมมากที่สุด เหมือนกันก็คือ ความอยาก นะถามว่าอยากนี่อยากอะไร อยากได้สิ่งที่เกินความจำเป็น จริงๆแล้วมนุษย์ต้องการ ปัจจัยสี่ในการดำรงชีพเท่านั้นนั่นคือความจำเป็น แต่เมื่อมีความอยากได้มากขึ้นนี่ ความไม่พอ คือถ้า อยากได้ของเขามาเป็นของเราอยากได้ของคนอื่น หรือว่าของส่วนรวมมาเป็นของส่วนตนนี่นั่นแหละมีปัญหาแล้วมีปัญหาทาง จริยธรรมแล้ว ถ้าพูดให้ท่านผู้ฟังเข้าใจง่ายก็คือยกตัวอย่างก็ได้ เราอยากได้สิ่งของเงินทองหรือว่าทรัพย์สมบัติมาครอบครอง อยากได้ ถ้าได้มาโดยวิธีสุจริต หรือกระทำอาชีพสุจริต มันได้เหมือนกันแต่มันช้า แต่ถ้ามีการคดโกงคอร์รัปชันทุจริต โดยวิธีการต่างๆกินตามน้ำกินใต้น้ำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะทำให้ได้ ทรัพยากรเหล่านั้นมา ในเวลา สั้นแต่ได้ในปริมาณที่มาก นี่ตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้น เราต้องมาศึกษาทำความเข้าใจว่า สิ่งที่เราอยากได้มานั้น หรือว่าทรัพย์สมบัตินั้น มันควรจะได้มาโดยวิธีใด อะไรที่ไม่ควรอยากได้ นี่ต้องทำความเข้าใจนี้ก่อน ให้มองไปในชีวิตประจำวันว่าแต่ละวันนี่ สิ่งที่มนุษย์ต้องการจริงๆจำเป็นจริงๆคืออะไร เมื่อเรารู้เหมือนที่บอกเมื่อสักครู่ว่าปัจจัย4ใช่ไหม อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเหล่านี้แล้ว และสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นเราได้มามันจะมีประโยชน์อะไร บางคนอาจจะ สั่งสมสิ่งของมีค่า อาจจะบอกว่ามันมีความสุขทางจิตใจนะ มันมีความสบายใจ ก็เลยแสวงหามามากมาย แต่ทีนี้วิธีการให้เราไม่อยากได้ในสิ่งนั้นก็ให้มองว่า อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป นะเพราะบางอย่างนี่ ได้มาครอบครอง มันไม่ได้ก่อให้เกิด บุญในทางจิตใจ หรือว่ากุศลไม่ได้มีความเจริญเลย ตรงกันข้าม บางครั้งเรากลับ หวงแหนทรัพย์สินสิ่งของเหล่านั้นกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาอีกความทุกข์ก็คืออกุศลหรือว่าบาป นะ แล้วตอนที่กำลังอยากได้เนี่ยให้ดูว่าจิตใจมันมีความเร่าร้อนรุ่มร้อนขนาดไหน ไฟ <coughs> ราคะโทสะโมหะมันเผาลนให้มีความเจ็บปวด เนี่ย ไฟบางอย่างมันไม่ได้มี ลักษณะร้อนแต่ไฟบางอย่างมีลักษณะเย็น เป็นยังไงไฟเย็น ปั่นหรือหลาไฟเย็นไม่เคยพบที่ <laughs> ไฟเย็นก็คือ มันไม่ได้เผาให้ผิวหนังไม่พอง แต่มันทำให้ เหมือนกับว่าอยู่สบายแต่มันไม่สบาย คือในอนุสัยสันดานลึกๆของจิต มันไม่มีความพอ มีความอยากได้นั่นแหละ คือไฟเย็นที่มันเผาลน ตอนมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ก็มีความร้อนรน หลังจากตายไปแล้วก็อาจจะตกนรกตามหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา เนี่ย ทีนี้ที่บอกว่าคนเราอยากได้ทรัพย์สมบัติมาครอบครองนี่ คือมันทำให้มีความ พอใจนั่นเอง แต่ถ้าไม่พอใจในของของตน ก็เท่ากับว่า สร้างให้กิเลสมันเจริญขึ้น นะให้กิเลสมันเจริญขึ้น ให้เราดูธรรมชาติของสิ่งต่างๆเช่นสัตว์เดรัจฉานนี่ สัตว์บางประเภทบางชนิดเนี่ยมันกินเท่าที่อิ่มก็พอแล้วไม่สะสม แต่มนุษย์ที่มีความโลภนั้นต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงที่ สะสมจนเกินพอดี หรือว่าที่อยู่ก็ตาม สัตว์บางชนิดนี่มันไม่ได้ทำลายธรรมชาติ อยู่ตามซอกถ้ำซอกเขา หรือว่าเดี๋ยวนี้ตามวัดวารามเราจะมองเห็นว่าตามโบสถ์วิหารเจดีย์ มีนก หรือสัตว์ต่างๆมาพลอยอาศัยอยู่ จริงอยู่ไหมว่ามันไปคาบกิ่งไม้ใบไม้ มาทำรวงทำรัง เราอาจจะมองว่ามันรก สายตา ก็ตามแต่ว่านั้น มันเบียดเบียนน้อยนะมันเบียดเบียนคนเบียดเบียนพระก็จริงแต่มันไม่ได้มาก <laughs> ซึ่งต่างจากมนุษย์นี่ สร้างตึกรามบ้านช่องใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่า ทำลายธรรมชาติมาก เนี่ย หรือว่าสัตว์บางชนิดพอรุ่งเช้าก็ออกหากิน ค่ำแล้วกลับมานอน ไม่มีความกลุ้มไม่มีความเครียด ซึ่งต่างจากมนุษย์ ที่ไปทำงานแล้วมีความกลุ้มมีความเครียด คิดมากบางครั้งนอนไม่หลับ หรือ บางครั้งนี่ สะสมอะไรที่ไม่จำเป็น นั่นความแตกต่าง ทีนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็พยายาม ลดละความอยากในสิ่งที่เป็นส่วนเกิน นะ เหมือน <coughs> วิธีการของพระภิกษุ อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงๆแล้วพระพุทธองค์ได้ทรงสอนเรื่องความพอเพียงมายาวนานแล้ว นะ ความพอเพียงสำหรับชาวพุทธนี่ จริงๆแล้วมีมาก่อนที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9ทรง เรียกว่าส่งเสริมความพอเพียง พระพุทธเจ้านี่ ทรงตรัสเรื่องนี้มายาวนานแล้ว คือให้มีสติสัมปชัญญะในความ ใช้ชีวิตในการใช้ชีวิต อย่าให้ตัณหามัน มานำพาชีวิต หรือว่ายกตัวอย่างของ พระอริยสาวกต่างๆว่าวิถีชีวิตของท่านนั้นเป็นอย่างไร นี่วันก่อน ที่วัดบ้านสวนนี่มีงาน แล้วก็ พระคุณเจ้าหลายๆรูปท่านมาร่วมงาน มาทำบุญบ้างมาฉันภัตตาหาร เพลบ้าง ก็ระหว่างที่ฉันภัตตาหารนี่ก็สนทนากัน อาตมาก็เลยนึกถึงคำของหลวงพ่อพุทธทาสคำหนึ่ง ที่ท่านบอกว่าเวลารับประทานอาหารกินอาหารหรือพระฉันอาหารนี่ ท่านบอกว่า กินเนื้อเป็นยักษ์ กินผักเป็นข้าง ข้างก็คือข้างลิงนะท่านผู้ฟัง ที่กินใบไม้ กินเนื้อเป็นยักษ์กินผักเป็น ข้าง กินอาหารด้วยความว่างหรือว่ากินด้วยความเป็นธาตุ ก็คือกิน อย่างพระ รสอะไรไม่ประเสริฐหรือสุทธิสาร ยิ่งไปกว่ารสของการไม่ต้องได้ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องอยู่ไม่ต้องตาย ไม่กระหายไม่สงสัยไม่กังวล ไม่หวั่นไหวไม่ถือร้ายหรือดี ไม่ถวิลหวังที่จะสับสน เช่น จวนได้แล้วไม่ได้ กลับกลายวน เป็นไม่แน่ว่าตนจะได้มัน รสความว่างอิ่มโอชะตลอดกาล เป็นสัมปรายโวหารพระอรหันต์ ดูให้ดี บางนาที ท่านมีมัน แต่ถ้าท่านดูไม่ดีไม่มีเอ่ย นะ ดูให้ดี <laughs> ใช้คำว่าบางนาทีเลยนะ ที่บอกว่าบางนาทีเพราะบางครั้งจิตใจของเราเนี่ย สามารถ ขึ้นสูงหรือลงต่ำได้ชั่วเวลานาที ในการคิดตัดสินใจ ว่าจะ ใช้ ชีวิตหรือเลือกแบบไหน สติเป็นตัวสำคัญท่านวัง ในการพิจารณาสิ่งที่มากระทบนะ ถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ย ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความ สุขสงบเย็น แล้วเมื่อมีความสุขสงบเย็นแล้วเนี่ย ทรัพย์สินสิ่งของภายนอกที่มันเกินจำเป็นเราก็ไม่โลภไม่อยากได้แต่เราจะมีทรัพย์ประเสริฐเรียกว่าอริยทรัพย์ หรือว่าทรัพย์ภายใน คือความ ประเสริฐในทางจิตใจ ทรัพย์ภายในเนี่ยมันทำให้เรา มีอิริโอตตัปปะ มีศีล มีปัญญาเหล่านี้เป็นต้น ก็จะมีแต่ ความสุขความเจริญ แล้วก็ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร อยู่ก็สบายใจ จะทำอะไรก็มี ความสุขท่านผู้ฟัง เอาละวันนี้เวลาก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว ก็ ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง วันนี้พูดถึงเรื่องของ จริยธรรมของความเป็นมนุษย์ แล้วก็ สรุปว่า มนุษย์นี่ที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมก็เพราะว่า แสวงหาสิ่งที่เกินจำเป็นสำหรับชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิต ให้มีความพอดีแล้วก็ ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น เจริญ แต่สิ่งที่มีประโยชน์เรียกว่า นับถือบูชาพระรัตนตรัยให้เป็นที่พึ่ง เอาละขอให้ ท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ ทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้ง วันพรุ่งนี้ เจริญพร ตุลายถา ปัคคะอิตา สมทันดา สุธาริตา สัพพานิ อภิสัมโพนโต สราชวสติงวเส บุคคลพึงตั้งใจทำการทุกอย่าง ให้เสมอต้นเสมอปลาย เหมือนตราชู ที่บุคคลประคองให้มีคันเสมอ เที่ยงตรงดี บุคคลนั้น พึงเข้ารับราชการได้ กุตกนิกายชาดก ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้าวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 2567 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 9 พุทธภาษิต